สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะมารีวิวที่นอนแบรนด์ Woodfield รุ่น E-Hybrid II
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าด้านในมีชั้นวัสดุอะไรบ้าง ฐานรองรับน้ำหนักด้วย Orthor Foam Base ชั้นโฟมพิเศษจาก Woodfield เสริมความยืดหยุ่นด้วยโฟมรูปรังไข่ มีคุณสมบัติสลายแรงกดทับ สร้างความสมดุลในการรองรับน้ำหนัก รองรับสรีระ ชั้นต่อมาเป็นยางพาราธรรมชาติ 100% ปราศจากสารเคมี นำเข้าจากประเทศเบลเยียม รองรับทุกสัดส่วนของร่างกายได้ถูกต้องตามสรีระศาสตร์ ช่วยจัดแนวกระดูกสันหลังให้ถูกสุขลักษณะในการนอน และยางพาราแท้ 100% สามารถต่อต้านการเกิดแหล่งสะสมของแบคทีเรียและไรฝุ่นได้อีกด้วย เสริมด้วย Massage Contour Topper ชั้นโฟม High Density พร้อมผิวสัมผัสแบบรังไข่ นวดผ่อนคลายระหว่างการนอนหลับ ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ พร้อมลดแรงกดทับตามแผ่นหลัง พร้อม Anti-Stress ระบบในผ้าหุ้มทำการสลายจุดกดทับ โดยมีผ้าหุ้ม Cotton Knit ผสานไฟเบอร์ ที่มีโครงสร้างอากาศแบบเปิดหรือ Open Cell นุ่มอ่อนโยนไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง และยังมี Anti Skid ผ้าพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการลื่นของที่นอนอีกด้วย ที่นอนรุ่นนี้มีความสูง 8.5 นิ้ว รับประกันโครงสร้างภายใน 10 ปี ให้ความรู้สึกที่นุ่มกำลังดี ขอฝากกันด้วยนะคะกับที่นอนแบรนด์ Woodfield รุ่น E-Hybrid II ค่ะ